โอ้ย เลิกงานมาเหนื่อยๆ ได้ทุเรียนมาลูกนึง สบายใจละ
โอ๊ย เหม็นอะไร นี่พี่เอาทุเรียนเข้ามาในบ้านเหรอ
นะ ทำไมอะปาง อันนี้มันของดีนะใครๆก็ชอบกัน
โอ๊ยใครๆที่เขาว่าเนี่ยไม่ใช่ฉันคนหนึ่งก็แล้วกันโอ๊ยแค่ได้กินก็จะอ้วกแล้วเนี่ย
นี่ พูดให้มันดีๆหน่อยนะ จะมาอ้งจะมาอ้วกอะไร พูดแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้พี่ก็รู้ว่าฉันไม่ชอบกินทุเรียนยังจะเอาเข้ามากินในบ้านอีกอ่ะ
แล้วทีเธอล่ะทีแบบไอ้พวกกลิ่นน้ำหงน้ำหอมที่ฉีดอ่ะฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันเนี่ยเธอฉีดเอาฉีดเอา
นี่มันคนละเรื่องละพี่ฉันกำลังพูดถึงทุเรียนอยู่นะ
มันเรื่องเดียวกันแหละเธอมันเอาแต่ใจตัวเองพูดเข้าข้างตัวเองตลอดแหละ
เอ๊ะ คนละเรื่องแล้วหาเรื่องกันหรือไงเนี่ยฮะชวนทะเลาะเหรอฮะ
เธอนั่นแหละชวนทะเลาะนี่มันเรื่องแค่นี้เองอย่ามางี่เง่าได้ไหมเนี่ยฮะ
นี่หาว่าฉันงี่เง่าเห
เนี่ย
เธอที่ว่างี่เง่ามากเลยงี่
รอนี่หาว่าฉันงี่เง่าเหรอ
ทะเลาะอะไรกัน
เง่ามากเลย
เสียงน่ะดังไปทั้งซอยแล้วนะ
แม่ ดูพี่ชวินดิฉันไม่ชอบกินทุเรียนอ่ะยังจะเอาทุเรียนเข้ามาในบ้านอีกอ่ะ
ก็แค่คนชอบกินทุเรียนมันผิดตรงไหนแม่ฮะเธอเนี่ยงี่เง่ามากเลยนะโอ้ย
โอ้ย
เนี่ย
งี่เง่าแบบ
นี่ว่าฉันงี่เง่าเหรอฉันบอกว่าฉันไม่ชอบก็ไม่ชอบ
หยุดเลย เรื่องแค่นี้จะทะเลาะกันจนตายเลยหรือไงปลาง แม่ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะลูกชวินนะเขาก็แค่ทำงานกลับมาเหนื่อยๆเขาก็อยากกินของที่เขาชอบ
เห็นไหมขนาดแม่เธอยังเข้าข้างฉันเลย
ชวินก็เหมือนกันแหละจะกินทุเรียนนะก็เอาไปกินให้ไกลๆปลางมัน เมียแกได้กลิ่นไม่ได้อันเนี้ยแม่เข้าใจนะ
โหแม่ผมไม่ได้กินตอนนี้นะ นี่มันยังเป็นลูกอยู่เลยไม่ได้ผ่าเลยแจ๊กินทั้งเปลือกหรือไงผมจะกินนู่นตอนที่ปางไปนอนนู่น
อยากกินก็กินไปเลยตอนนี้เลยกินมันจะได้หมดไปทีเดียวฉันไปนั่งข้างนอกเองก็ได้ แม่
เอาไอ้ปลางอนุญาตแล้วก็รีบๆกินซะกินเสร็จก็กำจัดกลิ่นแต่ด้วยแล้วลูก
ได้แม่ กินด้วยกันปะล่ะ
แม่ก็ชอบนะแต่ในนี้กินเยอะไม่ค่อยได้มันจุก
แน่
ปัง แกมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้ย ก็ฉันเหม็นทุเรียนนะดิไอพี่ชวินน่ะมันเอาทุเรียนเข้ามากินในบ้านน่ะ
เออ จริงด้วย แกไม่ชอบทุเรียนเหมือนฉันนี่
ก็ใช่อะดิแค่ได้กินนะ จะอ้วกเป็นลมแล้วอ่ะ
ผัวแกนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลยเนาะ รู้ทั้งรู้ว่าแกไม่ชอบก็ยังจะซื้อมากินอีก
นั่นน่ะดิ
พี่ชวินนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆเลยเนาะ ตัวเองอร่อยอยู่คนเดียว แล้วก็ไล่แกออกมานั่งข้างนอกเนี่ยนะ
เออไม่เขาไม่ได้
ฉันละสงสารแกจริงๆเลย เดี๋ยวนะ ฉันจะไปเมาส์ที่ตลาดว่าผัวแกเนี่ยมันเห็นแก่ตัวใช้ไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นก่อนแกคือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกคือ
นี่แก มันทำกับแกขนาดนั้นแกยังจะปกป้องมันอีกเหรอ นี่ผัวที่ดีอ่ะคือผัวใหม่จ้ะเพื่อน ผู้ชายสมัยนี้นะ ไม่ชอบกินทุเรียนแบบเราอ่ะก็มีตั้งเยอะแยะ
เออคือ จริงฉันกับพี่ชวินก็ไม่ได้อะไร
ผู้ชายสมัยนี้เนาะไม่เข้าใจบ้างเลย เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นหลัก อุ้ยแก ฉันต้องไปตลาดแล้วอ่ะ ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเมาที่ตลาดต่อไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวเบียมกลับมาก่อนฟังฉันก่อนสิเฮ้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
ไม่ทันแล้ว ชาวบ้านอ่ะเขาเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว
แต่ปังก็พยายามพูดอยู่นะแม่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
ไม่ชอบแล้วสิ ที่คนเขาเข้าใจผัวตัวเองผิดแบบเนี้ย
ถึงเราจะทะเลาะกันน่ะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดที่ชาวบ้านจะต้องมารู้แบบนี้อ่ะแม่ เมื่อกี้ฉันก็พูดไม่ทันยายบิ่มมันด้วยอ่ะ
อืม
พี่ นี่กินทุเรียนอีกแล้วเหรอเนี่ย รอบเนี้ยออกไปกินข้างนอกเลยนะวันนี้ฉันจะนั่งข้างใน
ก็ได้ของดีกินที่ไหนก็อร่อย เอาละ สวรรค์ชัดๆ
เฮ้ยไอชวิน โอ้โห วันนี้จัดลูกใหญ่เลยวะ
อืม
หุยน่ากินว่ะ
ด้วยกันไหม
เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะวันนี้ ฉันกินข้าวมาเต็มท้องเลยเนี่ยเสียดายว่ะ แล้ว ทำไมแกมานั่งกินตรงนี้วะเนี่ยไม่กินในบ้านอ่ะ
ก้อยปางเมียฉันนะดิ บอกว่าเหม็นฉันก็เลยมากินนอกบ้านน่ะ
อะไรวะก็แค่ผัวอยากกินทุเรียนถึงกับต้องไล่มากินนอกบ้านเลยวะเนี่ยโอ้โห
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
นี่ไอ้พวกผู้หญิงเนี่ยนะชอบเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้แหละโดยเฉพาะไอ้ปางเนี่ยดูดิเนี่ยตัวเองไม่กินทุเรียนต้องบังคับให้ผัวไม่ต้องกินแถมถ้าผัวจะกินก็ต้องไล่มากินนอกบ้านแบบนี้อีกอะเฮ้ยแบบนี้มันใช้ได้หรือวะชวิน
จริงๆแล้วมันก็คือ
นี่ไอ้ชวินแกไม่ต้องห่วงเลยนะเว้ยผู้หญิงเอาแต่ใจแบบนี้เนี่ยนะเดี๋ยวฉันจะไปโพธนาในกลุ่มเพื่อนของเราให้หมดเลยว่าเมียแกเนี่ยมันใจดำขนาดไหนโธ่เอ้ยผู้หญิงแบบนี้นะต้องสั่งสอน
ไม่ต้องขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง สายเข้าว่ะแป๊บนึงเว้ย เออ เฮ้ยจะไปแล้วเว้ยเออได้เดี๋ยวรีบไป เออ ไม่ต้องห่วงนะเว้ยเรื่องนั้นฉันจัดการให้ กินได้อะไรล่ะ
โอลานโอลาน
เฮ้ยรอแป๊บนึงเว้ยรอแป๊บนึง
โอลานโอลานไม่ต้องโอลานไอโอ
เป็นไง ชอบไหมล่ะ ที่คนอื่นเขามาว่าเมียตัวเองแบบเนี้ย
จะชอบได้ไงล่ะแม่ เรื่องเข้าใจผิดกันทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมก็พยายามจะบอกโอแล้วนะ แต่มันไม่เว้นช่องไฟให้ผมพูดเลยอ่ะ
จากเรื่องผัวเมียทะเลาะกันในบ้าน กลายเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้ว
ปาง พี่ขอโทษนะที่ทำให้ปางไม่สบายใจเรื่องทุเรียนน่ะ
อืมอืมฉันเองก็ขอโทษนะที่ฉันเอาแต่ตัวฉันเองโดยที่ลืมไปเลยอะว่าการกินทุเรียนมันก็เป็นความสุขของพี่เหมือนกันน่ะ
พี่อ่ะไม่อยากให้ชาวบ้านน่ะเขาว่าปางแบบนั้นเลยอ่ะ พี่อ่ะไม่น่าเอาทุเรียนไปกินตรงนอกบ้านนู่นเลยอ่ะ
อืมฉันเองก็เหมือนกันน่ะฉันไม่ได้อยากให้คนอื่นมาเข้าใจพี่ผิดแบบนี้อ่ะฉันไม่น่าไปนั่งนอกบ้านแล้วก็บอกชาวบ้านไปแบบนั้นเลยอ่ะอืม
เป็นไงดีกันแล้วใช่ไหม ต่อไปอะแม่หวังว่าเราสองคนนะ จะไม่มานั่งทะเลาะกันเพราะไอ้เรื่องหยุมหยิมแบบนี้อีกนะ
ครับแม่ ต่อไปอ่ะผมจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์อะครับ
อืมนี่แล้วต่อไปอ่ะพี่ก็เอาเข้ามากินข้างในได้เลยนะแต่ว่ากินเสร็จอ่ะช่วยกำจัดกลิ่นให้ฉันด้วยก็แล้วกัน
ได้เลย ถ้าพี่จะกินข้างในอะนะ พี่ก็จะเปิดหน้าต่างให้มันแบบระบายให้หมดเลย เปิดพัดลมอะไรเงี้ย โอเคไหม
อืมดีมากจ้ะแล้วกินเสร็จเนี่ยก็อย่าลืมอาบน้ำแปรงฟันให้เรียบร้อยด้วยนะไม่งั้นฉันไม่ให้กอดด้วย
อืมได้จ้ะที่รักอืม
ผัวเมียนะมันก็มีทะเลาะกันบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทะเลาะกันในบ้านนะก็ให้มันจบกันในบ้านอย่าไปส่งต่อข้างนอกมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ทำให้คนนะเข้าใจผิดกันไปได้
ครับแม่ ต่อไปผมจะระมัดระวังเรื่องคำพูด ระมัดระวังเวลาไปพูดกับคนข้างนอกแล้วแม่
อืมจริงค่ะปางด้วยค่ะเพราะว่าไอ้พวกคนนอกเนี่ยบางทีอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าความจริงอ่ะเป็นยังไงแต่พอแค่ได้ยินก็เอาไปพูดต่อๆกันจนมั่วซั่วไปหมดเลยอะค่ะ
ดีกันก็ดีแล้วแม่น่ะจะได้สบายใจ
อืม
ครับแม่
อืม
แฟนหนูชอบกินทุเรียนมาก แต่หนูแพ้กลิ่นทุเรียน ช่วยเลือกทุเรียนที่อร่อยที่สุดให้หน่อยนะคะ รบกวนใส่ถุงและห่อหลายๆชั้นด้วยนะคะ อ่ะฮันนี่ทำให้น้องเขาหน่อย
ได้
น่ารักนะเนี่ย ตัวเองไม่กินยังจะซื้อให้แฟนอีก
ห่อให้หลายชั้นเลยนะจ๊ะแม่ค้า
ฟัง
อ้าวบิม
แอบมาซื้อทุเรียนให้พี่ชวินเหรอ แกนี่น่ารักจังเลยเนาะ ถึงว่าพี่ชวินถึงอวยแกนักอวยแกหนาว่าแกเนี่ยเป็นเมียที่น่ารักมากๆเลย
จริงเหรอพี่ชิมินเขาพูดงั้นจริงเหรอ
จริงสิแก เนี่ยฉันอะยังรู้สึกผิดเลยนะที่มองว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อืมนี่ถ้าอย่างนั้นน่ะแกช่วยแก้ข่าวให้ฉันด้วยกันละกัน
ได้สิ เดี๋ยวฉันนะจะไปโม้กับแม่ค้าในตลาดว่าแกเนี่ยได้ผัวดี ทุกคนต้องอิจฉาแกแน่เลยอะ
ได้แล้วจ้า
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไป
ไปจำแฟนเก่าใช่ไหมที่ขายของจากนู้นนะ
พี่ชวิน ทุเรียนจ้ะ
โอ้ น่ารักจังเลย
แหมแกนี่มันโชคดีจริงๆเลยนะที่ได้ปางเป็นเมียเนี่ยดูดิขนาดไม่ชอบกินทุเรียนก็ยังอุตส่าห์ดันด้นไปซื้อทุเรียนให้ผัวกินอีกอะโอ้โหอิจฉาว่ะ
เมียฉันน่ะน่ารักอยู่แล้วว่าแต่แกไปช่วยแก้ข่าวให้เมียฉันด้วยนะที่ไปพูดให้คนเขาเข้าใจผิดอะ
เออบิ๋มแกมานี่เลย แกก็ด้วยเลย เอางี้งั้นเดี๋ยวฉันสองคนเนี่ยจะช่วยไปแก้ข่าวให้ในกลุ่มเพื่อนๆว่าเมียแกเนี่ยเป็นคนดีขนาดไหนน่ารักขนาดไหนด้วย
กลับบ้านไปฉีกทุเรียนกัน